การสร้างรายได้ในแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ หลายๆอย่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มือเก่าหรือมือใหม่เพื่อนๆนะครับ ที่สร้างรายได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็คือเราทำเหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่า เรานั้นจะ มีความพยายามแล้วก็เอาใจใส่แล้วก็เรียนรู้กฎมากน้อยเพียงใดเพื่อนๆนะครับ ในเคสนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างที่สำคัญคือผมแนะนำ แนะนำตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าเพื่อนๆมือเก่าบางคนคือยังไม่รู้ก็มีนะนะครับ คือคนเรามันจะเก่งคนละอย่างเพื่อนๆนะครับ บางคนเก่งตัดต่อบางคนเก่งเรื่องทำคลิป บางคนเก่งเรื่อง หลายๆอย่างนะครับ พอสุดท้ายคือเราลืมอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเราอาจจะลืมได้แต่เป็นได้นะครับ แต่บางคน ชอบ ในอีกแบบหนึ่งคือแบบ ชอบเอาคลิปคนอื่นมาทำอย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ นะครับ คนทุกคนนะไม่มีใครรู้เท่าตัวเรา ตัวเราหมายถึงว่าเราจะรู้เองว่าเราทำ ผิดอะไรเวลาเราลงคลิปนะผมบอกเสมอว่า อันไหนที่ไม่ใช่คลิปเราเนี่ยอย่าเอามาลงและอย่าไปทำ นั่นแหละครับเพื่อนเพื่อนๆรู้ดี นะครับ แล้วก็ โลโก้ นะครับโลโก้ใน TikTok เนี่ยอย่าเอามาลงนั่นแหละครับเพื่อนๆนะบางคนคือยังไม่รู้ไง อันนี้คือรายใหม่ที่ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ยังสักอย่างเลยล่ะนะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ ส่วนมากเพื่อนๆจะตัดต่อในโปรแกรม CapCut นะครับเห็นไหมฮะ title ตอนจบคลิปเนี่ยมันจะมีโลโก้ของ CapCut ขึ้นมา มันก็มีวิธีเอาออกนะครับก็เข้าไปที่ตั้งค่าฟันเฟืองแล้วก็ กดออกนะครับ ในเคสนี้ผมยกตัวอย่างเลยในเคสนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ทักมาหาผมบอกว่าพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหม นะครับ ผมก็เข้าไปดูในโปรไฟล์ของเขานะครับ เป็นเพจนะนะครับ ไม่ใช่โปรไฟล์ส่วนตัวเป็นเพจเลย เขามีสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น คน เขาบอกว่าพี่ช่วยทำคลิปนี้นะครับ บอกบอกคนที่ยังไม่รู้ได้หน่อยได้ไหม เขาบอกว่าอย่างนี้นะนะครับเพื่อเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อาจจะเป็นเคสของผม ผมไม่อยากให้คนอื่นเขามาเจอแบบผม เขาไม่อยากให้คนอื่นมาเสียเวลาก็จริงนะเพื่อนๆ ผมไม่อยากให้เสียเวลานะครับ ขนาดเสียเวลาทำคลิปก็เยอะแล้วนะ ใช้เวลาหนึ่งเดือนสองเดือนกว่าจะประสบความสำเร็จใช้ ใช่ไหมฮะ ต้องมารอตรวจสอบอีกนะครับ นั่นแหละครับเพื่อนๆ เขามีสมาชิก หนึ่งหมื่น คน นะครับ เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เครื่องยนต์ นะครับ การซ่อมรถซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับ เครื่องมือเขาได้ได้ดาวแล้วก็ริวนะครับ แล้วก็โปรแกรมสมาชิกแล้วนะ อืม แต่ใน stream เนี่ยเขาเพิ่งได้ตั้งค่าเพื่อนๆ พอเขาตั้งค่าเสร็จมันต้องรออีกประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง วันใช่ไหม อ่ารอรอตรวจสอบอีก อันนี้แหละคือเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยที่ว่าเราต้องรอมันจะผ่านไหมประมาณนี้เพื่อนๆหลายคนใช่ไหมครับเขารอนะ พอรอเสร็จแล้วรู้ไหมว่าเขา เกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาบอกว่า ดังรูปเพื่อนๆยืนยันตรวจสอบไม่ผ่านเพื่อนๆมันขึ้นมาแบบนี้ เขาตกใจเขาใจหายเลย นะครับเขาเลยถามผมเลยถามว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเขาบอกว่าเลขบัญชีใช่เลขบัญชีก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าถ้ากรอกเลขบัญชีผิดปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องแจ้งแจ้งเตือนมาใช่ไหมเพราะว่าเออเราได้ตั้งค่าแล้วไงผมเลยถามไปว่า คลิป รู้ไหมว่าคลิปไหนที่มันผิด นะครับ เขาเลยบอกว่าเขาเช็คบอกแล้วว่าเขาใส่ รูปโลโก้หรือ TikTok นะครับหรือโปรแกรมต่างๆมันติดมา นั่นแหละครับเพื่อนๆเนี่ยนี่แหละคือมันเป็นจุดสำคัญเลย นะครับบางสิ่งบางอย่างเวลาเราทำคอนเทนต์นะเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับรถใช่ไหมสมมุติเขาก็จะมีจังหวะตีฟันประมาณนี้มัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นแหละครับเขาก็เลยลบออก นะครับบางอย่างที่เราไม่รู้จริงๆนะเพื่อนๆ Facebook ผมบอกไว้เลยคือ Facebook เขามีความละเอียดอ่อนมากละเอียดอ่อนในที่นี้หมายถึงว่าอ่าโอเคละการใช้ภาษาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นภาษาที่พูดคอมเมนต์ก็ดีนะครับไม่ว่าการตัดพ้อตัวเองเนี่ยมาว่าอ่าเราไปด่า Facebook ทั้งๆที่เรายังใช้แพลตฟอร์ม Facebook อ่ะมันใช่ไหมนั่นแหละครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่า Facebook ไปรู้นะ Facebook เขารู้นะนั่นแหละครับเพื่อนๆอย่ามางอแงกับ Facebook นะเอะอะเอะอะก็บอกว่า Facebook เป็นกับระบบถ้าเราจะโทษในระบบนะเราก็ต้องโทษตัวเองเราต้องดูตัวเองว่ามันใช่หรือไม่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนั่นแหละผมพยายามบอกว่าเอ่ออะไรที่เจอปัญหาเนี่ยนะครับให้รีบแก้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเคสน้องคนนี้เขาบอกว่า ผมลบออกแล้วครับพี่ นะครับลบออกเกือบหมด นะครับ ลบออก TikTok แล้วก็โลโก้ต่างๆเนี่ยนะครับเราเราต้องเคลียร์เลยเขาบอกว่าผมมีโอกาสจะผ่านไม่มี นะครับถ้าเจอแบบนี้ ก็ต้องรอให้ทาง Facebook นะครับเขารอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจะส่งเครื่องมือมาให้ตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง แค่นั้นเองเพื่อนๆนะนั่นแหละครับคือเรา อะไรที่มันไม่เป็นของเราอะอย่าไปเอามาอันไหนที่เป็นของเรายังไงเรามั่นใจอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องถูกต้องผ่าน นั่นแหละครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเลยไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ต้องเข้าใจเรียนรู้นะครับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นความละเอียดอ่อนเราต้องใช้เวลาสรุปผมแนะนำไปอย่างนี้นะครับให้เป็นลบออกหมดแล้วเขาก็ลบออกแล้วนะเพื่อนๆนะครับ ในช่วงที่ไม่ต้องรอนะนะครับเราก็ลงคลิปปกติเช้าเที่ยงเย็นลงคลิปปกติเราไปทดแทนที่เราลบออกไปเราก็ไลฟ์สดบ้าง นะครับก็ลงคลิปปกตินะครับ ตั้งสตินิดนึงนะครับลงคลิปอย่าไปเสียดายนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รุนแรงเหมือนคนอื่นในเคสอื่นนะอันนี้คือยังโปรแกรมมันยัง โปรแกรมอื่นมันยังใช้ได้นะครับโปรไฟล์เราก็ยังปกติ อ่ามันผิดพลาดตรงที่ว่าเขาจะตรวจสอบไม่ผ่านในโปรแกรมอ่าที่มันไม่ใช่ของเขาอะแค่นั้นเองนั่นแหละเขาถ่ายเองทำเองหมดนะนั่นแหละเพื่อนๆถือว่าเคสนี้ยังไม่รุนแรงผมเลยมามาอยากมาเตือนเพื่อนๆนะในการก่อนจะตรวจสอบนะครับเขาไม่เจอวันนี้นะผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับคุณลงคุณลงไปสมมติว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดอย่างเงี้ยนะครับเขาตรวจไม่เจอหรอกเขาตรวจไม่เจอหรอกเขาไม่เขาลงได้ลงได้ไม่ผิดอะไรเนี่ย อันนี้แหละคือหนักเลยนะอันนี้เขามาตรวจเจอวันที่สองเนี่ย นะครับทุกสิ้นเดือนยี่สิบแปดเขาต้องตรวจเจอเนี่ยนะครับบางคนเนี่ย มีเหรียญเยอะบางคนได้นู่นเนี่ยนี่เยอะสุดท้ายมาเจอวันเนี้ย <coughs> นั่นแหละครับเพื่อนๆอ่าไม่เจอเขาตรวจไม่เจอเนี่ยแต่แต่ยังไงเขาก็ต้องตรวจเจอแค่นั้นเองเพื่อนๆผมขอฝากนะครับมือใหม่ชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ